สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น ศูนย์ เด่นรอง หนึ่ง เลขชุดสามตัว หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งหก เลขชุดสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ระวังเบิ้ลหาม ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขชุดสองตัว หนึ่งสาม เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง สามหนึ่ง คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขชุดสองตัวบน ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าศูนย์ คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขชุดสองตัวล่าง เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น สาม ศูนย์ สี่ เก้า หก หนึ่ง ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขเด่น ห้าหก เข้าสองตัวบน ห้าหก นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค จัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สามสี่ สามหก สามเก้า สามศูนย์ สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ เก้าศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ